สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กัน OM System Tough TG7 กล้องสุดฮิตที่ใครๆก็ถ่ายได้ง่ายๆ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับผมณัฐธราพงษ์ ตลับนาคนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่ากล้อง TG ที่ครองใจนักดำน้ำมาทั่วโลก รุ่นใหม่ตัวนี้ TG7 มีฟังก์ชันอะไรมาอัปเดตกันบ้าง ไปติดตามกันครับ มาดูกันที่จุดเด่นข้อแรก คือ small but tough with quality กล้องตัวเล็กแต่อัดแน่นด้วยฟังก์ชันเด่นเหมือนกล้องรุ่นใหญ่ ตัวนี้นะครับรองรับการชาร์จด้วย USB-C นะครับ พร้อมกับ New LCD Display นะครับ แล้วก็มีโหมดถ่ายภาพ Interval Shooting ที่สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 299 ภาพ แล้วนำมารวมเป็นวิดีโอ 4K Time Lapse Movie นะครับ พร้อมกับชดเชยแสงอัตโนมัติใน Time Lapse Movie ได้อีกด้วยนะครับ และสำหรับจุดเด่นอีกข้อหนึ่งของ TG7 สำหรับสายถ่าย Reel ถ่าย Story ถ่ายวิดีโอแนวตั้งทั้งหลายแหล่นะครับ TG7 ได้ปรับปรุงฟังก์ชันการทำงานของการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าเราปรับถ่ายวิดีโอในแนวตั้งแบบนี้ เราสามารถที่จะโหลดวิดีโอแนวตั้งเข้าไปใช้ในโทรศัพท์ได้ทันทีเลยครับ และอีกจุดเด่นที่สร้างชื่อให้กับกล้อง TG ก็คือเรื่องของการถ่าย macro ครับ ใน TG7 ตัวนี้มี Variable Macro System สามารถถ่ายภาพ Super Macro มีกำลังขยาย 7 เท่า แล้วก็โฟกัสได้ใกล้ที่สุดจากหน้ากล้องนะครับ1เซนติเมตรก็เราสามารถที่จะใช้งาน Super Macro ตัวนี้ได้ในโหมด P และโหมด A ได้ด้วย โดยที่เราแค่ปรับ Auto Focus นะครับ จาก Auto Focus AF เป็น Auto Focus AFS แค่นี้เราก็สามารถที่จะถ่ายวัตถุขนาดจิ๋วได้เล็กขนาดปลายเม็ดข้าวสารได้คมชัดแล้วก็มีคุณภาพครับ สำหรับสายถ่ายวิดีโอนะครับ กล้อง TG7 ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดในความละเอียด 4K นะครับ เราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอ wide angle 4K นะครับ แล้วเราสามารถที่จะถ่าย High Speed Full HD ได้ที่ 120 เฟรม per sec นะครับ สามารถที่จะถ่าย Super Macro ในโหมด 4K ได้ด้วยครับ อีกคุณสมบัติหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับการล็อกค่า Speed Shutter ใน TG7 เราสามารถที่จะล็อกค่า Speed Shutter ในโหมด Lowest Shutter Speed Setting ได้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปล็อกค่า Speed Shutter ให้ได้ไวที่สุดได้ถึง1ส่วน500 วินาทีนะครับ โดยที่เราเปิดโหมด ISO เป็น Auto เปิด Flash เราจะสามารถที่จะล็อกค่า Speed Shutter ให้เป็นค่าคงที่ตามที่เราต้องการนะครับ เราสามารถที่จะได้ภาพที่คมชัดไม่เบลอนะครับ ได้ฝูงปลาที่หยุดนิ่ง ได้วัตถุที่ หยุดนิ่งคมชัดนะครับ หรือถ่าย wide angle ใน background ที่เข้มขึ้นนะครับครับ แล้วก็จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของกล้อง TG นะครับ เรามีเรื่องของ Auto Underwater White Balance ช่วยมาตั้งแต่ TG รุ่นแรก ๆ แล้วนะครับ ใน TG 7 รุ่นนี้ Auto Underwater White Balance ตัวนี้เราแยกซอยให้เป็นเหมาะกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยแบ่งเป็น 3 ระดับนะครับ ก็คือ Shallow นะครับ 0 ถึง 3 เมตร อันนี้ก็จะเหมาะกับชาว snorkeling skin diving นะครับ ต่อไปก็จะเป็น mid range นะครับ อันนี้จะใช้ที่ความลึกตั้งแต่ 3 ถึง 15 เมตรนะครับ ก็จะเหมาะกับชาวสกูบ้าชาว freediver นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นระดับ Deep นะครับ ก็คือจะใช้กับความลึกตั้งแต่ 15 เมตรลงไปนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับชาวสกูบ้าแล้วก็ชาว Advanced Free Diver นะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้ Auto Underwater White Balance ตัวนี้ได้เหมาะกับกิจกรรมดำน้ำที่เราทำครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันสำหรับคนที่มี TG เก่าอยู่แล้วตั้งแต่ TG 3 TG 4 TG 5 หรือ TG 6 แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่มีกล้อง TG นะครับคำถามยอดฮิตเลยคือ ถ้ามี TG เก่าอยู่แล้วควรจะเปลี่ยนเป็น TG 7 ตัวใหม่ไหม ทีนี้เราก็ลองมาดูกันหน้าตาดีไซน์ อันนี้ TG 5 อันนี้ TG 6 อันนี้ TG 7 จะเห็นว่าแตกต่างกันหน้าตาเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ขนาดความหนาความบางใกล้เคียงกัน สิ่งที่แตกต่างไปนะครับ ระหว่าง 6 กับ 7 ก็คือหน้าตาเปลี่ยนไป จากคำว่า Olympus กันนะครับ จะกลายเป็น OM System นะครับ จอหลังนะครับมีการเปลี่ยนใหม่ จอ LCD ด้านหลังจอ LCD ของ TG7 มีความละเอียดสูงกว่า TG6 นะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่เรามองจากจอ LCD ด้านหลังนะครับ จะ สวยขึ้นคมชัดละเอียดขึ้น เรื่องของแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่ 567 นะครับ ใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกันเลย ใครที่มีแบตเตอรี่เก่าตั้งแต่ กล้องเก่าก็สามารถที่จะเก็บมาใช้ต่อกับกล้องใหม่ได้นะครับสำหรับเรื่องของเซนเซอร์และ processor TG 6 กับ 7 ไม่ต่างกันมาก อาจจะโฟกัสไวขึ้นเร็วขึ้นเล็กน้อยนะครับ จาก 6 มา 7 แต่ถ้าเทียบกับ 543 7 ดีกว่าแน่นอนนะครับ ในเรื่องของโหมดต่างๆนะครับ ในการช่วยเหลือในการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็น macro หรือ wide ก็ตาม 6 กับ 7 จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ 3 4 5 มา 7 7 ดีกว่าเยอะนะครับ ในส่วนของสีทุกรุ่นจะมีอยู่ 2 สีเหมือนกันก็คือสีแดงกับสีดำและอีกหนึ่งคำถามครับเกี่ยวกับเรื่อง housing นะครับ กล้อง TG6 กับ TG7 ใช้ Housing ตัวเดียวกันเลยครับ เป็น PT059 นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีชุดกล้องและ Housing TG6 อยู่ คุณสามารถที่จะซื้อแค่ตัวกล้อง TG7 เข้าไปใช้กับ Housing TG6 เดิมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีตั้งแต่ TG3 TG4 TG5 อันนี้คุณจะต้องเปลี่ยน Housing ใหม่นะครับ เพราะว่าใช้กับรุ่นเก่าไม่ได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็เกี่ยวกับกล้อง TG7 ตัวใหม่ ทำไมเราจะต้องซื้อกล้อง TG7 ก็ 1 แน่นอนแล้วครับ กล้อง TG6 ก็เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ ก็หยุดการผลิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ล่าสุดเลยก็คือ TG7 นะครับ เราก็จากคุณสมบัติต่างๆที่เล่าให้ฟังมานะครับว่า TG7 ดียังไงนะครับ ก็เป็นกล้องง่ายๆนะครับ ใครๆก็ถ่ายได้ สามารถใช้ตั้งแต่มือใหม่นะครับ ถึงระดับมือ Advanced ที่อยากจะแบบพกกล้องเล็กๆ สะดวกสะดวกนะครับ เข้าไปตามซอกเล็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะได้ภาพในทุกโอกาสนะครับ ก็เหน็บติดตัวไปนะครับ ดำน้ำเราก็ห้อยติด BCD ไปนะครับ เกิดเจอตัวอะไรเด็ดๆขึ้นมาเราก็หยิบมาถ่ายได้ง่ายๆ สะดวกสะดวกนะครับ ก็ถือเป็นกล้องที่ ง่ายๆนะครับ ใครๆก็ถ่ายได้ แล้วก็ควรจะมีติดตัวไว้ครับ ตอนนี้นะครับ แพ็กเกจ TG7 พร้อม Housing นะครับ ราคาพิเศษ 32,990 บาท จากราคาปกติ 33,980 บาท ราคาคุ้มขนาดนี้ซื้อเถอะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อกล้องพร้อมกับ Housing จากร้าน PRODIVE และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายในเครือนะครับ เรามีฟรีเวิร์กช็อปนะครับให้กับทุกท่านที่ซื้อนะครับ เราจะประกาศทางหน้าเพจ PRODIVE นะครับ เราจะมีการอบรมการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะมีการอธิบายบนบกนะครับในห้องเรียน จากนั้นเราก็จะให้ลงน้ำลงสระนะครับ ไปฝึกถ่ายรูปกันจริงๆ ทั้ง wide และ macro เลยครับ หากใครสนใจแต่ยังลังเลนะครับ สามารถที่จะมาลองเล่นมาลองสัมผัสตัวกล้องตัวจริงได้นะครับ ที่ร้าน PRODIVE Imaging นะครับ อาคารมณียาเซ็นเตอร์นอร์ทนะครับ ติด BTS ชิดลมนะครับ หรือจะทักไลน์ร้านของเราตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ตอบคำถามได้นะครับ โอเคครับ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติม PRODIVE ได้ที่ Facebook Instagram หรือ YouTube จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ